บาดนี้
มื้อคืนนี่มาทำพิธี
ครับ
นั่งบ่พอฮอดอัน10 นาที เห็นรถ
มาเร็ว
มาเร็วได้เลย
แดงจึงคือเก่าบ่รอบนี่
คือเก่าเร็วก็เก่าพร้อม
มา สวัสดีครับผมบอยคร
สวัสดีครัับ
บ <coughs>
พี่น้อง FC
ครับ
โชคดีทุกคนเด้อร่ำรวย
มื้อนี้วันที่20แล้วนี่ครับพ่อหอย
วันที่20ครับผม
จำได้บ่เขามีนัดกัน <laughs>
มีนัดกัน วันที่20
กินข้าวง่ายไหมครับ
กินแล้วครับหาก็แล้ว
เขาแต่แล้วเป็นที่เรียบร้อยกินข้าวเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้แต่ว่า9 โมงกว่าเลยครับพ่อหอยมื้อนี้
ครับ นี่ละเก้าดี10ดี
เก้าดี10ดีเป็นนิมิตหมายที่ดี
แมน ที่ดี <laughs>
อันเห็นปูไอเห็นมีเหล็กมีปูนอยู่เทิงรถ
ครับผม
ว่าจะไปเอามา
หาก็ไปเอามาสิมาเทแท่งสิมาเท
ฐานแทงน้ำ
ห้าน ครับฐานแท่งน้ำครับแต่ว่ากะ จะสิเทได้ซ้ำไหน
แต่ว่า
ได้ปูนมา3 สอบมั้งติ
เว้ยปูน3 สอบจังไหนมันสิพ่อครับ
มันก็บ่พอแล้วมีงบเท่านั้นเห็นไหน
มันได้แค่นั้น <laughs> นี่มันตัวนั้น
<laughs> เอาบ่เมื่อกี้ผม
ค่อยเป็นค่อยไปตัว
บอกปูอยู่ว่า
คันบ่พอ หามาอีกอ่ะ
ปูสันดอกไอ เดี๋ยว ฐานที่สิใส่ตั้งแท่งนะ
ครับ
ให้เทเพื่อไว้จักให้มันตั้งได้จัก3 อัน
ครับผมพอปูแล้ว
เพื่ออันเพราะว่าต่อไป เอ้าเป็นสถานปฏิบัติธรรมแม่นบ่ไปเป็นหม่องปฏิบัติธรรมเนาะ
แมนครับ แมน
ย่ามปฏิบัติธรรมย่าม งานอิหยังล่ะบวชอีหยัง
บวชชีพราหมณ์
เป็นบวชชีพราหมณ์บ่บวชเนกขัมมะคือบวชอีหยังประมาณนั้น
บวชด้วยธรรมะ บวชแบบว่าหับจำศีลแบบว่า
เห็นได้ยินปู่เว้า
อาจจะเป็น ออกพรรษาหรือเขาพรรษาช่วงเขาพรรษามาจำศีล
ช่วงเทศกาล
แมนเทศกาลมาธรรมะคืนนึงแล้วก็ฉันจะหันแล้วก็
ครับ
เลิกล่ากันไปจริงๆละ
เขาถ้ำ
เขาทำ ในช่วงเขาพรรษาก็อาจจะเป็นได้อันนี้บ่รู้จักน้ำผู้เพิ่น
ครับ ก็จังว่าบัดนี้นั่นคืออนาคตเนาะบัดนี้คันมีน้ำแค่ถังเดียว
บ่พอใส่ดอก
มันสิบ่พอใช้ก็เลยบอกปู่ว่า
ครับผม
ปู่จังไดก็เพื่อฐานไว้ ให้มันได้ถ้ามันได้3 ถังแห่งดีตั้งได้3 ถัง
ครับผม
แห่งดี ตอนนี้เฮามีถังนึงเฮาก็ตั้งขึ้นไปก่อนแม่นบ่ล่ะครับ
ยินดี ตั้งขึ้นไปก่อนครับ
เดี๋ยวต่อไปเฮามี
เฮาเฮ็ดเพื่อไว้แต่ว่าเฮามีงบ
2 ถัง
ครับ
เฮามี2 ถังเฮามี3 ถังเฮาก็เอาขึ้นไปตั้งน้ำกันเลย
ครับ
จังสันนะเพื่ออนาคตเนาะ
เพียอนาคตข้างหน้า
ถ้าคนหลายถังเดียวมันจะบ่พอ
บ่พอครับบ่พอ
แต่ว่าปู่ว่าจังซี่ดิ ไม่ว่าซั่นพอออกว่าซั่น เอามาเพียสิเฮ็ดตั้งถังเดียวนึงเดียวว่าซั่น <laughs> เหล็ก
ไปปูนนี่3 ถุงนึงเนาะ
ได้เหล็ก 10 เซน
ครับ
กับปูน3 สอบ
ครับ
ก็ เฮ็ด
มันมีงบแค่นั้น
ผสมจางๆเอาก็ได้
จ้างเอาก็ได้
<laughs> มันพังยังไงเฮ็ดใหม่ <laughs>
<laughs>
เอามาพ่อไอ้บัดนี้ก็ <coughs> อันนั้นเรื่องที่เฮาสิเฮ็ดกันเนาะ
ครับ
ครับ บัดนี้ ผมได้ยินแว่วๆแม่ออกที่เพิ่นมาจังหัน
แวว แม่น ไม่ออกมาจากหันว่าฝันแล้ว
แม่น
ฝันแล้ว
เมื่อคืนก่อนนี่เพิ่นเว้า
ครับ
สู่ผมฟังพอดีไปเจอกันอยู่ร้านค้า
ครับผม
พ่อให้ฝันแล้วดิว่าซั่น
ฝันแล้ว
แต่ว่าเมื่อวานพอดีไปเฮ็ดธุระก็เลยบ่ได้เข้ามาแล้วอีกอย่างนึงนัดกับพ่อหอยไว้วันที่20อยู่แล้ว
ครับวันที่ 20
ก็เลยว่าบ้า จังไดกะ ไปมื้อเดียวโลด
ไปมือเดียวรถครับแมน
ได้ทั้งสองอันโลดพร้อมกัน
แมน
แม่นบ่ครับพ่อหอยมื้อนี้
พร้อมกัน แมนครับแมน
ทำพิธีนี่ตกลงได้เฮ็ดบ่ครับเมื่อคืน
ได้เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้ว โอ้ยอย่าปากให้เว้าดังมันสิดัง
เรื่องดีได้
เอามานี่พ่อหอย เว้าสู่ฟังดูครับความฝันเป็นจังได
ความฝันว่าปู่อยู่วัดนี่แหละปู่ภูมิเจ้าที่เพิ่นนี่แหละ
ครับ
มาบอกว่าชินชี บอกในความฝันว่า852ว่าซั่นบาทนี้ขึ้นหนามาว่าฝันอีกได้บัดมาเชียงรอบเมือง852นี่มาเชียงรอบเมือง มึงก็ลดแต้มนึงตัวว่าซั่น เพิ่นว่ามึงก็ลดแต้มนึงตัวว่าซั่นไปเลย เท่านั้นล่ะฝันนะ
มาเบาซ้ำนั่นเราก็ไปเลย
เว้าซ้ำนั่นก็ไปเลย
ขึ้นแรกนี่มาบอกก่อน852
852
บัดนี้ก็เลยเสี่ยงเลข
เชียงเลยมึงก็ลดแต้มนึงตัวว่าซั่น
ให้ลดแต้มหนึ่ง
แม่น
ลดแต้มหนึ่งก็จะเป็น851ตัว แม่นบ่ครับ
ก็บ่รู้คือกัน
โอ้แต่บ่ฮู้ว่าสิลดตัวใด
ครับบ่รู้ว่าสิลดตัวใด เพิ่นบอกให้ลดตัวนึงว่าซั่น
ครับผม เพิ่นบอกให้ลดตัวหนึ่งว่าติ
แม่น
บ่รถหน้ากับรถหลังแล้ว
พ่อหอยฟังชัดบ่ครับนี่
สัตว์ ฟังคัก
บ่เป็นงวดว่าหันปู่มาบอก903ไอ้9 930เราได้ยินเป็น950นี่
950
<laughs> แต่ว่าชัดอยู่เนาะครับฟังชัดอยู่เนาะ
ชัดอยู่ ชัดอยู่ชุดนี้ว่าเป็น ฟังคัก แต่ว่าเพิ่นแบบว่าเฮาได้ยินแบบว่าเว้าคำสองคำเพิ่นก็ไปเลยจังซี่นะ
เห็
แนวเขาฝัน
นเพิ่นบ่ครับ
อันในความฝันหั่นเนาะ
ครับ
ก็เห็นแต่เสียงได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
โตบ่เห็นเพราะว่าอธิษฐานว่าลูกหลานมาเฮ็ดมาสร้างบ่ได้มาคมลูกหลานย้านอย่าให้ลูกหลานเห็นไปสิละ
โอ้
<laughs> บอกเพิ่นสิ
อย่าให้เห็นแต่ว่าให้มาบอกเลขคือเก่า
อย่าให้เห็น ให้มาบอกเลยคือเก่า
<laughs>
มื้อคืนนี้ก็ภาวนามื้อคืนนี้
ครับ
ภาวนาปู่เอ้ยลูกหลานปัญญาน้อย แต่ว่าก็อย่าเฮ็ดสร้าง ให้อันน่ะลูกให้หลานเฮาบ้านโน้นน้ำแทงเฮานี่ละ
ครับ
มากราบมาไหว้บ่แม่นกราบไหว้ลูกหลานดอกว่าซั่นกราบไหว้ปู่หั่นล่ะว่าซั่นก็เลยมาเฮ็ดเลขเบิดเดียวหนึง
ครับ
เห็นจ้าๆโลดนี่ก็เลย
อืม
เห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาโลดวันออกไป
โอ้อันนี้คือตอนทำพิธีอธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนเป่าสะเคเทวดาปู่ย่านางธรณีเฮาก็อัญเชิญเพิ่น
ครับ
ว่าลูกนี่ด้วยเฮาก็เบาปัญญา
ครับ
แต่เต็มๆก็ยังบ่ได้อยู่จังซี่นะบอกเพิ่น
อืม บ่ได้แล้วของบ่มีเงินซื้อเนาะ
บ่มีเงินซื้อ ก็เลยบอกเพิ่นจังซั่นล่ะ
บาดนี้ ครับบาดนี้
มื้อคืนนี่มาทำพิธี
ครับ
ลองเบิ่งว่าซั่นลูกก็เล่าอันนี้ล่ะลองมาทำพิธีนั่งบ่พอฮอดอัน10นาที
ครับ
เห็นโลด
มาเร็ว
มาเร็วได้เลย แต่ว่าบ่ทันได้ปล่อย FC เป็นคนแรก
คือบ่ทัน
ค่อยจะไปปล่อยให้แม่ออก
บ่ทันได้บอกไผ
แม่น
รอคนมีโศกก่อน
รอคนมีโชคก่อน
โอ้แน่นอนอีหลีครับพ่อ
เพราะว่าคนมีโชคมาพอดีก็เลยกินเขาว่าสิบอกไม่ออกก็ได้วันกินนี่
ครับบอกครับ
ว่าสิบอกไม่ออกแล้วคนมีโชคมาพอดี
เอา
บอกคนมีโชคก่อน
บัดนี้พ่อหอย ตัวใดที่ได้บัดนี้
ได้มื้อคืนนี่บ่
ครับ
แนวทางเนาะก็ ลองพิจารณาเบิ่ง ได้850
เอาก็ใกล้ๆกันตัวพ่อหอย
มันก็บ่ไกลกันนั่นแหละจะว่าอัน สิถามปู่ให้ปู่พิจารณาเสียงเบิ่งให้ซะก่อนว่าสิบอกว่าสิละ
โอ้เดี๋ยวเด้อพ่อหอยเด้อบาดนี้852นี่ปู่มาบอกว่านะอันนี้เลขฝัน852ปู่มาบอกว่า
แมน
มึงก็ลดแต้มหันตัว
แมนปู่เพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะ
แต่ว่า ลดตัวไหนบ่ฮู้
บ่ฮู้
บาดนี้ทำพิธีได้850
850
เอาถ้า850ขึ้นแต้มนึงมันก็จะเป็น851แม่นบ่ครับ
ย่านแม่นอยู่แม่น
ถ้า852ลดแต้มนึง
นี่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่ล่ะจักสิให้ตีจังได
จะเป็น 851
แม่น
อ๋อมีช่องว่างตรงกลาง โอ้
เพิ่นก็อาจสิให้แบบว่า ให้เฮาใช้ปัญญาเอง
ครับ
นี่ให้อย่างนี้เนาะ
แต่ว่าก็บอกเพิ่นอยู่นี่ว่าลูกหลานโง่เขาเดาปัญญา
ครับ
ก็บอกเพิ่นอยู่นี่ แต่มันได้จังซี่อีหลี
ครับบ้านนี้บ่หอย แดงจึงคือเก่าบ่รอบนี่
คือเก่าเร็วก็เก่าพร้อม
มาเร็วกว่าเก่าพร้อม
บ่ได้สวดได้หยังบ่ได้อธิษฐานหลาย ขึ้นเลย บ่ได้สวดฮ้อนหยังนะขึ้นเอง
โอ้ปกตินี่สิใช้เวลาหลายปานใด
ตกจะใช้เวลาเต็มที่30นาที
แต่ว่ารอบนี้10 นาทีมาเลย
10นาที
แดงจึงคืง
ครึ่งคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าหั่นก็ บ่อยากแดงหลายละ
บ่อยากแดงหลาย <laughs> เอากระสันบ่ต้องจึงคืงหอยเอาแดงใจไวกับพ่อ
แม่น
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าจังสี่เด้ครับพ่อหอย ถ้าเลข
แต่ว่าให้พิจารณาเอาเด้อ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็บ่รู้คือกัน
ครับเพิ่นให้มาจังสี่เนาะ
ให้มาจังซี่
เลขทำพิธีพ่อหอยเนี่ย3 งวดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
บ่มีขึ้นแต้มลดแต้ม
บ่มีขึ้นแต้มลดแต้ม
แมนแต่ว่าจะมา2ตัว
มาสองตัว
นะครับ
ครับ
เลขทำพิธีงวดที่ผ่านมานี่5 530 มา2ตัวคือมา 30
530 มาสองตัว ครับผม
เพราะฉะนั้น714กับมา 71 ครับเพราะฉะนั้นเลขทำพิธีไม่มีขึ้นแต้มลดแต้มแต่จะมาแค่2ตัว
มา 71 มาแค่สองตัว
ครับเพราะฉะนั้นให้พิจารณาเนาะ
ให้พิจารณาเบิ่ง แม่นแม่นครับแม่น
เอาวันนี้ใน
<laughs> พ่อหอยกับบ่รู้คือกัน
ครับในส่วนของพ่อหอยเอาเดี๋ยวเอาขึ้นให้เพิ่นก่อน
ครับ
เอานี่ มันงอพ่อหอยสมมติงอ บ่เฮาก็เฮ็ด จับจังสิบ่ต้องให้งอแหมครับ นี่ครับ เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพ่อหอยเนาะ
แนวทางแนวทาง
เป็นแนวทางเลขฝันนี่คือมาก่อนที่จะทำพิธีประมาณ3มื้อ แล้วพ่อหอยเสี่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลขฝันปู่มาบอก852 ครับพอคืนที่2มาก็เลยเสี่ยงเลข852ปู่ได้ยินแต่เสียงมาบอกว่า
852
มึงก็ลดแต้มหันตัว
แมนแมน
นะครับแต่ว่าสิลดตัวใดอันนี้บ่ฮู้ละ
ครับบ่รู้ล่ะ
ครับมานี่เมื่อคืนนี้ล่าสุดทำพิธี
ทำพิธี
แดงมาเลย
แดงมาเลยบ่ได้สวดหยังเพียงแต่ขอซื่อๆ
ครับ หลังจากเป่าสักเคจบ
แถวเป่าสะเคศพ
บ่ได้สวดแนวอื่น
บ่ได้สวดหยังเลย
ครับเป่าแต่สักเค ครับ จบพิธีเป่าสักเคแล้วอัญเชิญชุมนุมเทวดาเสร็จปุ๊บกะ10 นาทีมาเลย
มาเลย
850
850
เอา ชัดเจนครับชัดเจนเนาะ <laughs> มานี่พ่อครับ
ครับ
งวดนี้นี่ ระหว่าง2ตัวนี่เลขฝันกับเลข ทำพิธีนี่
แม่น
พ่อหอย มั่นใจตัวไหน
เลขฝันถ้าเลขทำพิธีนี่มั่นใจ เลขทำพิธี
มั่นใจเลขทำพิธี
แม่น
เพราะว่ามัน3งวดแล้วเด้ <laughs> แต่ว่าก็อย่าลืมว่าปู่บอกว่ามึงก็ลดแต้มมันสิลดมาหากันก็เป็นไปได้คือกันเพราะว่า
3 งวดแล้ว อาจจะเป็นไปได้อันนี้ก็บ่รู้
นะ ครับก็บ่รู้อาจสิเป็นตัวเดียวกันเป๊ะโลดหันลดลงมา2แต้มหันเนาะ
แม่น เพราะว่าเฮาก็บ่รู้
<laughs>
เพิ่นเว้าจังซั่นมาเฮาก็ แนวได้ยินแต่เสียง
ครับ
เพราะว่าอธิษฐานไว้ตั้งแต่มาอยู่มื้อแรกบอกว่าอันลูกหลานย่านอย่ามาเฮ็ดให้เห็นให้กลัว
ครับ
ตั้งใจสิมาปฏิบัติมาเฮ็ดมาสร้างว่าซั่น
โอ้ย
บารมีปู่นี่ล่ะว่าซั่น ลูกบ่มีปัญญาหาเงินสร้างดอกคันปู่บ่สร้างว่าซั่นแล้ว ก็เว้าจังซี่ล่ะ
บ่ต้องมาเห็นเป็นตัวมาแต่เสียงพ่อ
แม่น มาแต่เสียงเขาบ่เห็นเขาบ่ย่านนี่
<laughs> ครับ โชคลาภก็ให้เอามาฝากมาบอกมาบอกคือเก่า
แม่นครับ
<laughs> คือครับพ่อหอย
<laughs> เอ้า มันก็ฝันจังซี่เนาะที่เฮ็ดจังได๋เพิ่นก็มาให้จังซี่
ครับผม ครับ เอาก็เท่านั้นเนาะว่าพ่อหอยเนาะชัดเจนเนาะ
ครับ ครับ
โดยส่วนตัวนี่ก็ ในส่วนตัวพ่อหอยก็คือมั่นใจเป็นการส่วนตัว
มั่นใจเป็นการส่วนตัว
นะครับ แล้วก็ให้ไว้เป็นแนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพ่อหอยเนาะ
แนวทาง ครับผม
เอาโอเคครับผม
ขันชอบก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้3ตัว
ครับ
ขันบ่ชอบก็ ธรรมดา พวกหอยก็ให้แนวทางในซ้ำนี่ละ
ครับ อ่ะจังใดก็ขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับผมมื้อนี้รบกวนบ่โดนหรอกพอดีก็สิ
ครับผม
ฟ้าวไป ปลูกหญ้าก่อนรถไถสิมาแล้วล่ะแล้วเบิ่ง
ครับผม
<laughs> ขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับผม
ครับขอบคุณครับพี่น้องยิปซีเจริญทุกคนเด้อ
สาธุสาธุ